ต้องบอกกันนะครับว่าสุดยอดของนักโหราศาสตร์ที่สำคัญของโลกหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือท่านอาจารย์ขงเบ้งจูกัดเหลียงนะครับซึ่งต้องบอกหลายท่านเนี่ยเคยพูดเหลือเกินว่าอยากมีโอกาสได้ปรึกษาให้ท่านอาจารย์ขงเบ้งทำนายดวงชะตาจะถือได้ว่ามีบุญวาสนามากๆเลยนะในคลิปนี้ท่านเองเนี่ยจะได้ดูกับท่านอาจารย์ขงเบ้งนะครับเป็นตำราที่ท่านอาจารย์ขงเบ้งได้ทิ้งเอาไว้ให้กับโลกใบนี้นะครับ kritconfirm ได้นำตำรานี้มาทำนายให้ท่านที่เกิดในปีชวด ปีเถาะปีมะเส็งปีมะแมปีจอแล้วก็ปีกุนว่าในเดือนสิงหาคมนี้ทั้ง 6 นักษัตริย์ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยครับฝากกดแชร์ kritconfirm หน่อยกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านครับช่วยกดแชร์ kritconfirm หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจครับฝากถูกใจฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้ kritconfirm ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญครับฝากอุดหนุนในการ kritconfirm ด้วยครับที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวงปากัวกระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับราคา 2,999 บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละ10 ล้านเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในปีชวดปีเถาะปีมะเส็งปีมะแมปีจอแล้วก็ปีกุน6นักษัตริย์นี้นี่คือดวงชะตาของท่านในเดือนสิงหาคมนะครับผมเสี่ยงชันทลักษณ์ได้อันดับที่ 53 ช่างไม้พบไม้งามคนโสดอยู่เนี่ยผมบอกเลยนะคุณมีโอกาสจะได้เจอคู่เพราะว่าพบไม้งามไงครับหรือคุณเองจะได้งานที่เหมาะสมจะได้งานที่คุณรอคอยถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนการงานคุณต้องรีบเปลี่ยนเลยนะครับอยากย้ายอยากทำอะไรใหม่ๆหรือเจออะไรใหม่ๆนี่แหละครับใช่สำหรับคุณแล้วเพราะช่างไม้พบไม้งามครับอาจารย์ขงเบ้งทำนายเป็นกรไว้ว่าช่างไม้พบไม้งามฉวยไว้รีบเดินทางทุกอย่างง่ายเพราะโชคช่วยที่ทำล้วนสำเร็จคือหมายความว่าถ้าช่วงนี้มีโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องการเงินความรักคุณต้องฉวยไว้เลยและรีบเลยครับเพราะนั้นอาจารย์ขงเบ้งบอกเลยถ้ามีจังหวะอะไรให้รีบเลยครับช่วงนี้เพราะทุกอย่างมันได้เพราะโชคช่วยครับที่ทำล้วนสำเร็จอาจารย์ขงเบ้งทำนายต่อครับว่าช่างไม้พบไม้งามน่ายินดีการค้ากิจการล้วนสำเร็จแต่งงานเข้าหุ้นได้ดังใจทุกสิ่งที่ทำล้วนสำเร็จคำพยากรณ์ครับเดินทางไกลราบรื่นวิวาทหลีกเลี่ยงได้ความเจ็บป่วยจะหายผู้จากไกลมาถึงเรื่องเล่าครับกษัตริย์แห่งจิ้นผันฝันว่าหมีบินได้ได้ฉันทลักษณ์นี้ต่อมาพบกับขุนพลหลี่ซุนเสี่ยวและด้วยความช่วยเหลือของขุนพลจึงสามารถพิชิตราชวงศ์ถังลงได้นะครับเอาละครับเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าในการอธิบายขยายความคำพยากรณ์ของอาจารย์ขงเบ้งทำนายอย่างไรนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้าคุณได้รับความอุปถัมภ์จากผู้อาวุโสหรือผู้บังคับบัญชาในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณอาจจะถูกคนอื่นมองข้ามหัวหรือว่าผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนคุณผู้ใหญ่คอยขัดขวางศัตรูคุณเป็นผู้ใหญ่แต่ตอนนี้คุณจะรับความอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เพราะงั้นต้องเข้าหาผู้ใหญ่หรือเข้าหาผู้บังคับบัญชา จะสำเร็จครับคุณจะยึดกุมโอกาสในความสำเร็จเอาไว้ได้โชคคุณกำลังขึ้นนะครับฉันทลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นเหนือขอบฟ้าครับนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณมืดมนเหมือนตอนกลางคืนมองไม่เห็นทางไม่มีแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยแต่ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นสาดส่องแสงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณจะชัดขึ้นโอกาสกำลังจะมาคุณจะโชคดีมากขึ้นและเจริญรุ่งเรืองคุณจะเป็นที่โปรดปรานของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาและมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะพบกับเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือเผชิญหน้ากับศัตรูเก่าแต่ก็ชนะฉันทลักษณ์นี้ยังหมายถึงความก้าวหน้าอีกด้วยนะฮะคุณจึงสามารถบุกไปข้างหน้าโดยอาศัยโชคช่วยไฟเขียวปรากฏขึ้นมาแล้วจากที่ผ่านมาติดไฟแดงตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่าถูกห้ามถูกปรามตอนนี้ชีวิตจะมาแล้วนะฮะจากชีวิตที่อยู่เฉยๆก็กำลังจะเดินหน้าโชคดีที่หนีหายไปจากคุณกำลังจะกลับมานะครับแต่คุณต้องพยายามทำตัวแบบอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาสุภาพอย่าอวดอย่าเวอร์จะทำให้คุณสามารถกุมความโชคดีให้คุณอยู่ได้นานๆเลยนะครับแต่คุณทำอะไรมักจะมีคนอิจฉาริษยาขัดขวางจากคนอื่นโดยเฉพาะเพื่อนฝูงแต่ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับสถานการณ์ทั่วไปนะครับดำเนินไปด้วยสิ่งที่สำเร็จแน่นอนโชคกำลังเข้าข้างคุณครับความปรารถนาครับคุณปรารถนาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้คุณจะสมปรารถนาด้วยความพึงพอใจแม้จะล่าช้าไปบ้างนะครับเรื่องความรักเรื่องการแต่งงานครับข้อเสนอของการแต่งงานเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลให้ปรึกษาแม่หรือป้าในเรื่องบ้านและการแต่งงานครับการกำเนิดครับใครตั้งบุตรอยู่ปลอดภัยสุขภาพครับช่วงนี้คุณจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องหวัดเรื่องอาการเจ็บคอคันคอแสบจมูกแต่จะเป็นอันตรายมากถ้าเป็นคนสูงวัยครับการเจรจาต่อรองครับการดำเนินการเป็นไปในทางบวกคุณจะได้การตกลงที่ราบรื่นถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนไม่สำเร็จในตอนต้นก็ตามนะครับการเดินทางครับไม่มีปัญหาได้ไปแน่นอนครับแม้ว่าอาจจะต้องเลื่อนนิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายได้ไปนะครับของหายครับหายแล้วถูกขโมยไปแล้วคนที่รอคอยข่าวสารคุณจะรับข่าวดีครับการเงินฮะคุณจะใช้เงินมากแต่จะรับเงินค่าตอบแทนก้อนใหญ่ครับตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาดคริปโตนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้กำไรนะครับแต่ตลาดมาถึงจุดเปลี่ยนควรพิจารณาปัจจัยทั้งหมดอย่างระมัดระวังและดำเนินการอย่างระมัดระวังคุณจะหาเงินได้มากถ้าคุณไม่โลภและฟังคนอื่นมากจนเกินไปครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษคอนเฟิร์มวอชรุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร CZ ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ย ในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลย และที่สำคัญครับ ยังเป็นความมงคล8ประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับ นั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดี มียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุด ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ 2,999 บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ